สวัสดีค่ะน้องน้ำปั่นนะคะ วันนี้น้องน้ำปั่นจะมารีวิวเพื่อน2คนนะคะ เป็นเพื่อนโรงเรียนเก่าแบบเร็วๆนะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะจ๊ะ เริ่มจากคนที่หนึ่งนะคะ เป็นเพื่อนผู้หญิงนะ เป็นเพื่อนสนิทด้วยแหละ คนที่หนึ่งเริ่มเลยนี่ค่ะ คนนี้นะคะมีชื่อว่าปิมนะคะ ปิมเป็นคนที่พูดเก่งนะคะ แล้วก็ตัวเล็กอะค่ะ <laughs> แล้วน้องน้ำปั่นก็ตัวเล็กพูดเก่งเหมือนกัน ก็เลยกลายเป็นเพื่อนสนิทกันค่ะ <laughs> ส่วนต่อไปนะคะ คนที่สองค่ะ ชื่อว่าชมพู่นะคะ ชมพู่เป็นเพื่อนที่น้องน้ำปั่นคุยได้วะเร็วที่สุดคุยด้วยเยอะที่สุดนะคะ แล้วชมพู่จะเป็นคนตัวสูงแล้วก็เรียนเก่งน้องปั่นเรียนเก่งน้องน้ำปั่นก็เลยไปเรียนกับชมพู่นะคะบ๊ายบาย ใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องน้ำปั่นด้วยนะคะ ถ้าอยากให้ทำต่อคอมเมนต์มา